คุณเคยจินตนาการไหม ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกับชายเพียงคนเดียวแต่แท้จริงแล้วเขามีฝาแฝดที่แบ่งปันทุกสิ่งแม้กระทั่งภรรยา1 ปีผ่านไปความลับที่เธอไม่เคยรู้กำลังถูกเปิดเผย และสิ่งที่โผล่ออกมาจากท้องของเธอไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิด แฝดชายสองคนรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทุกประการ หนึ่งคือพี่หนึ่งคือน้อง ทั้งสองต่างเงียบงันไม่บอกความจริงกับใคร หญิงสาวผู้เป็นภรรยารู้จักเพียงคนเดียว เธอคิดว่าตนมีสามีผู้ซื่อสัตย์ แต่หารู้ไม่ว่าในเงามืดมีอีกคนคอยสวมรอย ทุกค่ำคืนเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาในห้อง เธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย มืออุ่นที่กอดเธอไว้แน่น เสียงกระซิบที่เหมือนเดิมทุกถ้อยคำ1 ปีผ่านไป หญิงสาวเริ่มสังเกตบางสิ่งที่ไม่เข้ากัน บางครั้งสามีที่อยู่กับเธอรู้รายละเอียดเรื่องเล็กน้อยที่เธอไม่เคยเล่า บางครั้งอีกวันเขากลับทำเป็นไม่รู้เรื่องนั้นเลย เธอเริ่มระแวง สายตาเขาบางครั้งเย็นชาบางครั้งอ่อนโยนจนแปลกใจ ราวกับเป็นคนละคนแต่ใบหน้ายังเหมือนเดิม คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงกลางทุ่งเสียงดังสนั่นจนกระจกสั่นสะเทือน หญิงสาวสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมาเห็นเงาคนยืนอยู่ปลายเตียง เงานั้นไม่ใช่เพียงหนึ่งแต่เป็นสอง ทั้งคู่ยืนมองเธอด้วยรอยยิ้มเดียวกัน รอยยิ้มที่ค่อยๆบิดเบี้ยวผิดรูป หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างกายชาแขนขาไร้เรี่ยวแรง เธอพยายามขยับริมฝีปากแต่เสียงไม่ออก กลิ่นเหงื่อกลิ่นดินเปียกฝนลอยเข้ามาในห้อง บรรยากาศหนักอึ้งกดทับจนหายใจติดขัด ทั้งสองขยับเข้ามาใกล้ช้าๆ สายตาที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วจับจ้องเธอไม่ละ หญิงสาวรับรู้ในทันที ความจริงที่เก็บซ่อนมานานกำลังจะเปิดเผย และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าไม่ใช่เพียงการทรยศธรรมดา เธอกรีดร้องออกมาเต็มเสียง แต่ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบของใครบางคนก็ปิดปากเธอไว้ เสียงฝนกลบทุกสิ่งภายนอกห้อง เหลือเพียงหัวใจเธอที่เต้นกระหน่ำในความมืดมิดดวงตาของเธอเบิกกว้าง น้ำตาเอ่อขึ้นจนพร่ามัว ในเงาสลัวของห้องนอนเธอเห็นชัดเจนว่ามีสองร่างจริงๆ แฝดชายทั้งคู่ยืนประชิดเตียง หนึ่งคนโน้มตัวมากระซิบข้างหูเสียงต่ำชวนขนลุก1 ปีแล้วเจ้าจำไม่ได้หรือว่าใครคือสามีตัวจริง อีกคนหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแผ่วแต่เย็นเยียบราวกับมีมีดกรีดลงกลางสันหลังเธอ เธอพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นมือที่กดปากยิ่งแน่นขึ้น ภายในห้องมีเพียงเสียงฝนซัดสาด กลิ่นอับชื้นของผ้าห่มที่ชุ่มเหงื่อและกลิ่นกายผู้ชายสองคนปะปนกัน เธอแทบไม่รู้แล้วว่ากลิ่นไหนเป็นของใคร สายตาทั้งสองคู่มองกันเอง เหมือนกำลังเล่นเกมที่มีเพียงเธอเป็นเหยื่อ หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกจับขังอยู่ในกับดักที่มองไม่เห็น เธอหอบหายใจแรง เสียงหัวใจดังในหูราวกับกลอง ร่างกายอ่อนแรงแต่จิตใจพยายามตะโกนเรียกให้ตื่นจากฝันร้าย ชายคนหนึ่งเอื้อมมือหยิบรูปถ่ายจากลิ้นชัก รูปนั้นคือภาพเธอกับชายคนหนึ่งในวันแต่งงาน แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบคือภาพนั้นมีผู้ชายสองคนยืนขนาบเธออยู่ ทั้งคู่ใส่ชุดสูทเหมือนกันยิ้มเหมือนกัน แต่ในตอนนั้นเธอจำได้เพียงคนเดียว มือของเธอสั่น ความจริงตรงหน้ากรีดหัวใจจนแทบขาด1 ปีที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตอยู่กับใครกันแน่ หรือบางทีทั้งคู่ เสียงประตูห้องนอนค่อยๆปิดสนิทเอง ลมเย็นพัดวูบเข้ามาจากหน้าต่างที่แง้มไว้ ม่านปลิวกระทบผนังดังโสบสาบราวกับเสียงกระซิบจากใครสักคน แฝดคนน้องยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากแตะที่แก้มเธอเบาๆแล้วกระซิบ เจ้าเป็นของเราสองคนเสมอมา ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน ความรู้สึกปะปนทั้งกลัวทั้งสับสนทั้งขยะแขยง ทุกสิ่งเหมือนหมุนวนรอบตัว ห้องนอนเล็กๆกลายเป็นกับดักที่มืดทึบไร้ทางออก เธออยากกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในฝนและเงามืด เหลือเพียงดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวาจ้องมองไปยังเงาของชายสองร่างที่คืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆหัวใจของเธอเต้นกระหน่ำเหมือนจะทะลุอก เสียงเลือดสูบฉีดดังในหูจนกลบทุกสิ่ง เธอพยายามดิ้นจนผ้าห่มหลุดออกจากร่าง ความหนาวจากอากาศฝนยิ่งทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน แฝดพี่ก้าวมานั่งริมเตียง แววตาเขาคมกริบเหมือนมีดที่พร้อมเฉือน เขาเอื้อมมือแตะผมเธอเบาๆลูบเหมือนปลอบโยน แต่รอยยิ้มกลับเย็นชาไร้ความอบอุ่นใดๆ แฝดน้องยืนอยู่ปลายเตียง เงาของเขาซ้อนทับกับเงาม่านที่พลิ้วไหว ทุกจังหวะที่ฟ้าแลบแสงสว่างวาบทำให้ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปตามเงา มันไม่ใช่เพียงความเหมือนแต่เหมือนกับภาพสะท้อนที่หลุดออกจากกระจกมาหลอกหลอน หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม รสเค็มของเลือดแล่นผ่านปลายลิ้น เธอรู้สึกได้ว่าร่างกายกำลังทรยศความกล้า ทุกกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถขยับหนี เสียงฝนด้านนอกยังคงโหมหนัก กลิ่นดินชื้นกับกลิ่นเหล็กคาวเลือดบางอย่างเริ่มโชยมา เธอไม่รู้ว่ากลิ่นนั้นมาจากไหน แต่ทุกครั้งที่สูดหายใจกลับรู้สึกเหมือนมีเงาเย็นเกาะแน่นในปอด แฝดพี่โน้มหน้าลงกระซิบใกล้หู เราทั้งคู่ได้ครอบครองเจ้าแล้ว1 ปีเต็ม เสียงของเขาสั่นพร่าจนเส้นขนลุกซู่ หญิงสาวเบิกตากว้างน้ำตาไหลพราก ทันใดนั้นแฝดน้องเดินอ้อมมานั่งอีกฝั่ง เตียงแคบลงทันตาเมื่อทั้งสองเข้ามาปิดล้อม กลิ่นกายกลิ่นลมหายใจกลิ่นเหงื่อร้อนผสมกับกลิ่นฝน ทุกสิ่งหลอมรวมกันจนเธอแทบอาเจียน เธอสะอื้นพยายามเปล่งเสียง แต่เสียงนั้นขาดหายเหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น ดวงตาของทั้งสองแววสว่างวูบในความมืด ไม่ใช่แค่แฝดแต่เหมือนสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ เธอกวาดตามองหาทางหนี แต่ประตูปิดสนิทหน้าต่างถูกโซ่คล้องแน่น ห้องทั้งห้องกลายเป็นกรงขัง กรงที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ชายสองคนที่เธอเคยคิดว่ารัก เสียงหัวเราะพร้อมกันดังขึ้น หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์เพียงหนึ่ง แต่เป็นเสียงทับซ้อนสองชั้นดังก้องสะท้อนรอบห้อง เหมือนผนังทั้งสี่ด้านกำลังหัวเราะเยาะเธอไปด้วย ร่างกายหญิงสาวเกร็งชาดั่งถูกตรึง ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังฉีกทำลายทุกสิ่ง เธอเริ่มตระหนักชัดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่เธอเรียกว่าสามีอาจไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรกแล้ว เธอพยายามหันหน้าหนี แต่สายตาของทั้งคู่ยังคงจ้องทะลุเข้ามาในจิตใจ เหมือนดวงตาสีดำสนิทนั้นกำลังขุดลึกลงไป ค้นความลับที่เธอไม่เคยบอกใคร เธอหอบหายใจแรงขึ้น เสียงลมหายใจสะท้อนกับผนังห้องจนดังผิดปกติ ในความมืดสลัวเธอเห็นร่างของแฝดน้องขยับช้าๆ เขาเอื้อมมือไปที่ไฟหัวเตียงก่อนปิดมันลงจนทั้งห้องจมในความมืดสนิท ทันใดนั้น ประสาทสัมผัสอื่นยิ่งชัดเจนขึ้น เสียงหยดน้ำจากหลังคาดังเป็นจังหวะ กลิ่นอับชื้นหนาแน่นราวกับกำแพงที่บีบเข้ามา ผิวกายเธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนจัดที่พ่นรดต้นคอ แฝดพี่ก้มลงกระซิบ เจ้าจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ ถ้อยคำช้าและหนักราวกับตรึงเธอไว้กับเตียง เสียงของเขาสั่นสะเทือนในอกจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอสะดุ้งเฮือกเมื่อมือหนาลูบผ่านแขน สัมผัสนั้นไม่ใช่ความอบอุ่นเหมือนมนุษย์ แต่มันเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง พร้อมกันนั้นความรู้สึกชาแผ่ขยายจากปลายนิ้วขึ้นมาถึงหัวไหล่ หญิงสาวพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับแปร่งพร่าเหมือนถูกกลืนเข้าไปในความมืด ทั้งห้องกลับสะท้อนเสียงกรีดร้องของเธอซ้ำไปมา ราวกับมีคนอีกมากมายกรีดร้องอยู่ข้างใน แฝดน้องหัวเราะคิกคัก เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงคนเพียงหนึ่ง แต่มันแตกออกเป็นหลายชั้น เหมือนมีร่างซ้อนทับอยู่ใต้ผิวหนังของเขา แสงฟ้าแลบสว่างวาบลอดผ่านหน้าต่าง เพียงเสี้ยววินาทีหญิงสาวเห็นภาพที่ทำให้โลหิตในกายแข็งตัว ใบหน้าของแฝดทั้งสองบิดเบี้ยว ผิวหนังแตกร้าวเหมือนกระจก ภายในเผยให้เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวตลอดเวลาราวกับมีอีกชีวิตซ่อนอยู่ใต้ชั้นเนื้อ เธอหายใจหอบหนักจนหน้าอกเจ็บแปลบ น้ำตาไหลไม่หยุดร่างกายสั่นระริก ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถาม1 ปีที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตกับสิ่งใดกันแน่ คือแฝดมนุษย์จริงๆหรือสิ่งที่สวมรอยในร่างพวกเขา แฝดพี่เอื้อมมือแตะที่หน้าท้องของเธอ รอยยิ้มปรากฏขึ้นอีกครั้ง1 ปีแล้วมันถึงเวลาแล้ว ถ้อยคำที่ไม่อธิบายใดๆแต่เต็มไปด้วยความหมายลี้ลับ เธอเบิกตาโพลงความหนาวพุ่งขึ้นสู่กะโหลก หัวใจแทบหยุดเต้นกับสิ่งที่เขาอาจหมายถึง ห้องทั้งห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจเธอที่กำลังจมหายไปในความมืดมิดหญิงสาวจ้องหน้าทั้งสองร่างตรงหน้า หัวใจเธอสั่นระรัวเหมือนกลองรบ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและความหิวกระหาย มันไม่ใช่สายตาของสามีผู้ชายที่เธอรู้จักอีกต่อไป เธอพยายามดันมือที่กดแน่นบนหน้าท้องออก แต่แรงของเธอเล็กน้อยเหมือนขนนก ฝ่ามือหนานั้นกลับหนักแน่นดุจเหล็ก แรงบีบรัดทำให้ลมหายใจเธอติดขัด ข้างนอกสายฟ้าแลบ แสงวาบส่องผ่านหน้าต่างสลับกับความมืด และทุกครั้งที่แสงผ่านเข้ามา ใบหน้าของแฝดทั้งคู่ยิ่งเผยให้เห็นความผิดเพี้ยน ผิวหนังร้าวแตกราวกับเปลือกที่ปิดซ่อนสิ่งบางอย่าง ดวงตาดำสนิทสว่างวูบเหมือนเปลวไฟในถ่านร้อน หญิงสาวสะอื้นฮัก ความเจ็บแผ่กระจายจากหน้าท้องขึ้นมาถึงอก เสียงในหัวเริ่มตะโกนก้อง นี่ไม่ใช่คน นี่ไม่ใช่สามีของเจ้า ทันใดนั้นแฝดน้องก้มลงกระซิบ เสียงของเขาหนักและต่ำราวกับดังมาจากใต้พื้นดิน เลือดของเจ้าคือสิ่งที่เราเฝ้ารอ หญิงสาวแทบหยุดหายใจ ทุกเส้นประสาทสั่นสะท้านราวกับถูกไฟช็อต เธอกัดฟันแน่นพยายามสะบัดตัว แต่แรงที่ตรึงเธอไว้กลับเพิ่มขึ้น กลิ่นคาวโลหะชัดเจนขึ้นทุกวินาที เหมือนกลิ่นสนิมผสมกับกลิ่นเลือดสด เธอสำลักน้ำตาหายใจไม่ทั่วปอด โลกทั้งใบเหมือนหมุนวนจนภาพพร่ามัว เธอเหลือบมองไปที่กรอบรูปบนโต๊ะหัวเตียง ภาพถ่ายวันแต่งงานยังคงตั้งอยู่ตรงนั้น แต่ในชั่วพริบตาเธอเห็นมันเปลี่ยนไป ใบหน้าของสามีในภาพเริ่มซ้อนทับด้วยเงาของอีกคน รอยยิ้มสองชั้นฉีกกว้างจนผิดรูป เสียงหัวเราะทับซ้อนกันดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ก้องสะท้อนเหมือนดังมาจากทุกมุมห้อง เสียงนั้นแทรกเข้าไปในกะโหลกจนเธอปวดหัวแทบแตก หญิงสาวร้องกรีดออกมาแต่เสียงกลับแผ่วจนเหมือนลมพัด แฝดพี่โน้มตัวลงใกล้มากขึ้น ริมฝีปากเย็นเฉียบแตะที่หูเธอ เจ้าคือของเราไม่ใช่แค่1 ปีแต่ตลอดไป คำพูดนั้นเหมือนโซ่ตรวน ดึงเธอลงไปในความมืดลึกที่สุด เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมหายไปในบ่อน้ำไร้ก้น เสียงฝนที่โหมกระหน่ำด้านนอก กลับกลายเป็นเสียงต่อฝาโลงที่ดังก้องในหูเธอ ดวงตาของหญิงสาวพร่าเลือน ความจริงอันโหดร้ายกำลังเผยตัวทีละน้อย เธอไม่อาจหนีไม่อาจตื่นจากฝันร้ายนี้ได้ และสิ่งที่เธอแบกรับอยู่ในร่างกายตอนนี้ อาจเป็นกุญแจที่ทั้งสองรอคอยมาตลอด1 ปีเต็มหญิงสาวสะอื้นให้เสียงสั่นเครือหลุดออกมาพร้อมลมหายใจขาดห้วง เธอรู้สึกเหมือนมดลูกของเธอกำลังถูกบีบอัดจากภายใน ความเจ็บปวดเสียดแทงขึ้นทีละระลอก ดวงตาเบิกโพลงเพราะความหวาดกลัวผสมความสงสัย สิ่งที่เติบโตอยู่ในท้องไม่ใช่ลูกของเธออย่างที่คิด แฝดพี่ก้มลงมองหน้าท้องของเธอด้วยสายตาเปล่งประกาย ริมฝีปากเขายกยิ้มช้าๆมันเติบโตดีเกินคาดเลือดของเจ้าช่างสมบูรณ์ คำพูดแต่ละคำเป็นเหมือนมีดกรีดลงบนหัวใจหญิงสาว แฝดน้องเอื้อมมือไปแตะหน้าท้องเธอเบาๆทันใดนั้นเธอรู้สึกได้ถึงการดิ้นจากภายใน ไม่ใช่การดิ้นแบบทารกธรรมดา แต่เป็นการดิ้นที่แรงและบิดเบี้ยว ราวกับมีบางสิ่งกำลังพยายามฉีกออกมา หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นแหลมสูงสะท้อนกระแทกผนังห้อง จนหลอดไฟบนเพดานสั่นคลอน แต่ไม่มีใครได้ยินเพราะเสียงฝนภายนอกกลืนกินทุกสิ่ง กลิ่นคาวโลหะรุนแรงขึ้น แรงจนเธอแทบอาเจียนออกมา เธอมองเห็นมือแฝดพี่เริ่มเปื้อนสีแดง แดงสดที่ไหลซึมออกมาจากหน้าท้องของเธอโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามยกมือกดแผล แต่แฝดน้องคว้ามือเธอไปตรึงแน่น เขายิ้มกว้างจนเห็นฟันแหลมที่ยื่นออกมาแทนฟันมนุษย์ปกติ ไม่ต้องกลัวไม่นานเจ้าจะได้เห็นลูกของเรา หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เธอสะบัดหน้าไปมาน้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพทุกความทรงจำใน1 ปีที่ผ่านมา ค่ำคืนที่เธอคิดว่าเป็นความรัก รอยยกอดที่เธอคิดว่าอบอุ่น ทั้งหมดกลับกลายเป็นภาพลวงตาที่ชวนให้ขยะแขยง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในท้องของเธอ เสียงคล้ายกระดูกเสียดสีกัน เสียงแปลกประหลาดที่ไม่ควรออกมาจากร่างมนุษย์ เธอหายใจติดขัดจนไอออกมาเป็นเลือด สายตาทั้งสองคู่จับจ้องเธอไม่กระพริบ ใบหน้าของพวกเขาซ้อนทับเหมือนเงาที่แตกแยก รอยยิ้มยิ่งกว้างรอยตายิ่งดำสนิท เหมือนหลุมลึกที่พร้อมจะกลืนเธอทั้งเป็น หญิงสาวพยายามจะร้องเรียกใครสักคน แต่เสียงเธอแหบแห้ง ลมหายใจสั้นขาดเป็นช่วงๆ ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในเงามืดของห้องนั้นเธอเริ่มรู้สึกได้ชัดเจนว่า สิ่งที่อยู่ในท้องกำลังเคลื่อนไหวเพื่อออกมาเผชิญโลก และทั้งสองร่างที่ยืนข้างเตียง กำลังรอคอยด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความวิปริต หญิงสาวสะดุ้งเฮือกเมื่อความเจ็บแล่นพล่านจากหน้าท้อง เธอรู้สึกได้ว่าผิวหนังถูกดันออกจากภายใน เหมือนบางสิ่งพยายามดิ้นรนหาทางออก เลือดอุ่นไหลซึมผ่านเสื้อผ้าเปียกชุ่มติดผิวจนเหนียวหนืด เธอร้องกรีดเสียงหลง แต่เสียงนั้นถูกฝ่ามือเย็นเฉียบของแฝดที่กดทับไว้ ดวงตาเขาเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้น อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น เสียงของเขาสั่นด้วยความลุ่มหลงมากกว่าความเป็นห่วง แฝดน้องก้าวเข้ามาใกล้ เขาคุกเข่าลงข้างเตียงสายตาไม่ละจากหน้าท้องที่สั่นไหว เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดไรฟัน ได้ยินหรือไม่มันกำลังเรียกหาเรา หญิงสาวน้ำตาไหลพราก ทุกส่วนของร่างกายสั่นสะท้าน เธออยากหนีอยากตายให้พ้นจากฝันร้ายนี้ แต่แรงของเธอกลับถูกกลืนหายไปจนหมดสิ้น ห้องนอนที่เคยคุ้นชินแปรเปลี่ยนเป็นคุกไร้ทางออก แสงฟ้าแลบลอดหน้าต่างเผยให้เห็นผนังห้อง บนผนังนั้นปรากฏรอยขีดเขียนด้วยของเหลวสีคล้ำ เป็นอักษรประหลาดที่เธอไม่เคยเห็น เหมือนบทสวดจากที่ใดสักแห่งที่เกินความเข้าใจมนุษย์ กลิ่นคาวเลือดปะปนกับกลิ่นดินเปียกฝน หนาหนักจนเธอหายใจแทบไม่ออก ในหัวเธอเวียนวนไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงนั้นไม่ใช่เพียงของแฝดสองคน แต่เป็นเสียงจำนวนมากประหนึ่งผู้คนนับสิบซ่อนอยู่ในเงามืด หญิงสาวสะบัดหน้าดวงตาเบิกกว้าง ภาพเบื้องหน้าบิดเบี้ยวเหมือนฝันร้ายที่ไร้จุดสิ้นสุด เธอเห็นเงาของแฝดทับซ้อนกันเป็นร่างเดียว แล้วแตกแยกออกอีกครั้งเหมือนภาพในกระจกแตกละเอียด ใบหน้าเปลี่ยนรูปร่างทุกครั้งที่ฟ้าแลบ เธอหอบหายใจแรงขึ้นความเจ็บในท้องทวีความรุนแรง เสียงกระดูกดังกรอบดังชัดเจนจากภายใน ร่างเธอกระตุกเหมือนถูกแรงบางอย่างควบคุม เธอกรีดร้องจนเสียงแหบแห้ง แฝดพี่กดหน้าผากเธอกับหมอน เสียงหัวเราะของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เจ้าคือภาชนะ เจ้าถูกเลือกตั้งแต่แรกแล้ว หญิงสาวสั่นสะท้านทั้งน้ำตา ความทรงจำหวนกลับไปถึงวันแรกที่เธอเจอเขา รอยยิ้มอ่อนโยนเสียงคำสัญญา แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นภาพลวงที่หลอกเธอมาสู่หายนะ เสียงกึกกักดังขึ้นจากในท้อง แรงดันภายในทำให้เส้นเลือดบนหน้าท้องปูดโปนชัด ผิวหนังตึงจนเหมือนจะแตกออกทุกเมื่อ เธอร้องด้วยความสิ้นหวังหวังให้ใครสักคนเปิดประตูเข้ามาช่วย แต่เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำ ประตูปิดสนิทไม่ไหวติง และในความมืดอึดอัดของห้อง หญิงสาวเริ่มตระหนักว่าไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกแล้ว เธอเหลือเพียงตัวเอง และสิ่งที่กำลังจะถือกำเนิดจากความมืดในร่างของเธอ ท่ามกลางรอยยิ้มอันวิปริตของแฝดทั้งสอง ที่รอคอยช่วงเวลานี้มานานเกินกว่า1 ปีเต็มร่างของหญิงสาวสั่นสะท้านไม่หยุด เธอหายใจถี่รัวเหมือนคนใกล้จมน้ำ เหงื่อเย็นไหลพรากท่วมร่างผสมกับน้ำตาและเลือดที่ซึมออกมา ผ้าปูที่นอนสีขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำอย่างน่าสยดสยอง แฝดพี่โน้มตัวลงกดแขนทั้งสองข้างของเธอ แรงบีบรัดเหมือนคีมเหล็กตรึงไม่ให้เธอขยับ สายตาเขาเปล่งประกายความคลั่งไคล้ ริมฝีปากใส่ยะยิ้มราวกับกำลังเฝ้ารอการถือกำเนิดของบางสิ่ง แฝดน้องยกมือขึ้นช้าๆ ในมือเขามีมีดเล่มยาวด้ามไม้เก่าคร่ำคร่า ใบมีดส่องประกายท่ามกลางแสงฟ้าแลบที่ลอดเข้ามา หญิงสาวเบิกตาโพลงหัวใจหร่วงหล่นสู่ห้วงลึกแห่งความกลัว เธอสะบัดศีรษะไปมาร้องไห้จนเสียงแตกพร่า อย่าทำฉันได้โปรดหยุดเถอะ แต่คำวิงวอนของเธอกลับกลายเป็นเชื้อเพลิง ทำให้รอยยิ้มของแฝดน้องกว้างขึ้นจนผิดรูป เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังรอบห้อง ถ้อยคำที่ฟังไม่เข้าใจแต่แฝงพลังมืดมน เสียงเหล่านั้นแทรกเข้ามาในหู จนเธอรู้สึกเหมือนสมองกำลังจะระเบิด ทันใดนั้นหน้าท้องของเธอกระตุกแรง เหมือนบางสิ่งกระแทกใส่จากภายใน ผิวหนังบวมโป่งขึ้นทีละจุด เส้นเลือดสีคล้ำปูดโปนเป็นทางยาวราวกับเครือเถาวัลย์ปีศาจ หญิงสาวกรีดร้องเสียงหลง เสียงนั้นแหลมสูงสะท้อนก้องรอบห้อง หลอดไฟบนเพดานสว่างวาบก่อนดับวูบลง ความมืดเข้าปกคลุมในทันที แฝดพี่ก้มลงกระซิบที่ข้างหูเธอ เสียงเย็นเยียบเหมือนลมจากหลุมลึก อย่ากลัวเลย สิ่งนี้คือของขวัญที่เจ้ามอบให้เรา น้ำตาของเธอร่วงหล่นลงบนหมอนเปียกชุ่ม หัวใจเต้นรัวราวกับจะฉีกอกออกมา เธอรู้สึกถึงแรงบีบจากภายในเหมือนร่างกำลังจะฉีกขาด ลมหายใจขาดห้วงทุกวินาทีที่ผ่านไป เสียงปึง ดังจากผนังห้อง เธอเงยหน้าด้วยความตกใจเห็นรอยแตกยาวพาดเป็นเส้น เหมือนบ้านทั้งหลังสะท้อนแรงสั่นสะเทือนจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงครวญครางลึกลับดังลอดออกมาจากรอยแตกนั้น เสียงโหยหวนที่ฟังคล้ายทั้งมนุษย์และสัตว์ประหลาดในคราวเดียว แฝดน้องยกมีดขึ้นสูง ริมฝีปากเขาขยับร่ายถ้อยคำแปลกพิสดาร เสียงนั้นก้องสะท้อนทับกับเสียงครวญครางของผนัง จนกลายเป็นบรรยากาศชวนขนหัวลุก หญิงสาวสั่นสะท้านไร้เรี่ยวแรง เธอรู้ดีว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดกำลังจะมาถึง ความเจ็บในท้องกลายเป็นความปวดร้าวสุดขั้ว เหมือนถูกฉีกออกจากภายในทีละเส้น และในเงามืดนั้น เสียงแรกเกิดของบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ เริ่มก้องสะท้อนออกมาจากร่างของเธอ เสียงร้องที่ไม่ใช่เสียงทารก แต่เป็นเสียงต่ำทุ้มสั่นสะเทือนราวกับสัตว์ร้ายจากขุมนรกหญิงสาวตัวสั่นระริก ร่างกายแทบหมดเรี่ยวแรงแต่สายตายังจ้องไปที่สิ่งซึ่งออกมาจากท้องของเธอ เลือดไหลรินไม่หยุดจนเตียงทั้งเตียงแปรเป็นสีแดงคล้ำ กลิ่นคาวคละคลุ้งอบอวลจนทุกลมหายใจเป็นเหมือนการกลืนพิษ สิ่งนั้นขยับตัวช้าๆ มันหายใจเป็นจังหวะสั้นและแรง ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นกระพริบวาวในความมืด มันกระพริบตาช้าก่อนจะจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ หญิงสาวรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณกำลังถูกดูดกลืนออกไป แฝดพี่ผละมือจากแขนเธอ ก้มลงอุ้มร่างเล็กนั้นขึ้นอย่างทนุถนอม เลือดเปื้อนเต็มเสื้อผ้าเขาแต่เขาไม่สนใจ ริมฝีปากเขาใส่ยะยิ้ม ในที่สุดเจ้าก็มาอยู่กับเรา เสียงหัวเราะเบาๆของแฝดน้องดังตามมา เขาเอื้อมนิ้วไปแตะหน้าผากของสิ่งนั้น และทันใดนั้นเสียงครางต่ำทุ้มดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ไม่ใช่เสียงของเด็กทารก แต่เป็นเสียงประหนึ่งสัตว์ร้ายที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน หญิงสาวหอบหายใจแรง เธอพยายามดันตัวเองหนีออกจากเตียงแต่เรี่ยวแรงไม่เหลือ เลือดยังไหลไม่หยุด เธอรู้ดีว่าหากเธอไม่ลุกเธอจะตายในไม่กี่อึดใจ แต่ภาพเบื้องหน้าทำให้เธอหยุดนิ่ง สิ่งที่อยู่ในอ้อมแขนของแฝดพี่เริ่มยืดร่าง แขนและขาของมันยาวผิดธรรมชาติ เล็บงอกยาวแหลมคมเหมือนกรงเล็บสัตว์ป่า ผิวคล้ำเริ่มฉีกแตกเผยให้เห็นกล้ามเนื้อสีแดงสดขยับเต้น มันส่งเสียงคำรามต่ำอีกครั้ง กระจกหน้าต่างแตกกระจาย ลมฝนพัดทะลักเข้ามาม่านปลิวสะบัดราวกับปีกสีดำโบกสะบัดไปทั่วห้อง หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง เสียงของเธอประสานกับเสียงของสิ่งนั้น ก่อให้เกิดความโกลาหลในอากาศ ผนังห้องสั่นสะเทือนรอยแตกขยายใหญ่ เสียงกรีดร้องของผู้คนจำนวนมากดังลอดออกมาจากรอยแตกเหล่านั้น เสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและคำสาปแช่ง แฝดน้องหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาแหงนหน้ามองเพดานดวงตาแดงก่ำ จงตื่นเถิดเลือดของเธอได้ปลดปล่อยเจ้าแล้ว หญิงสาวน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทารกที่เธอเคยเฝ้าฝันว่าจะกอดด้วยความรัก กลับกลายเป็นสิ่งชั่วร้ายที่เธอไม่อาจเรียกว่าลูก หัวใจเธอแตกสลาย ความเจ็บปวดจากร่างกายกลายเป็นเพียงเศษเสี้ยว เมื่อเทียบกับความสยดสยองในจิตใจ เธอรู้ตัวแล้วว่าเธอไม่ใช่แม่แต่เป็นเพียงภาชนะสำหรับการกำเนิด สิ่งนั้นหันกลับมามองเธออีกครั้ง ดวงตาดำสนิทกระพริบวาว ริมฝีปากแย้มรอยยิ้มคล้ายแฝดทั้งสอง และมันเริ่มคืบคลานเข้าหาเธอ ช้าๆแต่มั่นคงราวกับมั่นใจว่าเหยื่ออยู่ในกำมือแล้วหญิงสาวถอยกรูดไปจนหลังชนหัวเตียง ร่างกายอ่อนแรงจนแทบจะหมดสติ แต่ความหวาดกลัวกลับบังคับให้เธอพยายามดิ้นหนี เสียงหอบหายใจดังสั้นขาดห้วง น้ำตาและเลือดผสมกันจนแทบมองไม่เห็นเบื้องหน้า สิ่งที่คลานออกมาจากท้องเธอเคลื่อนไหวช้าๆ เสียงกรงเล็บครูดไปกับพื้นไม้ดังแกรกๆ ทิ้งรอยลึกเป็นทางยาวเหมือนรอยสลักจากสัตว์ร้าย ทุกครั้งที่มันยกหัวขึ้น เธอเห็นฟันแหลมเรียงรายเต็มปาก ยาวเกินกว่าจะเป็นฟันของเด็กแรกเกิด แฝดพี่มองภาพนั้นด้วยสายตาเปี่ยมสุข เขายกมือเปื้อนเลือดขึ้นเช็ดที่แก้มสิ่งนั้นอย่างอ่อนโยน เจ้าไม่ใช่เด็กธรรมดา เจ้าคือมรดกของเรา เสียงพูดของเขาสั่นด้วยความหลงไหล ในขณะที่หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย แฝดน้องยกมือขึ้นสูงเหมือนทำพิธี เสียงสวดโบราณดังออกมาจากริมฝีปาก แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือเสียงสวดนั้นไม่ออกมาเพียงจากเขา ผนังทั้งสี่ด้านสะท้อนเสียงเดียวกัน ราวกับห้องทั้งห้องกำลังสวดตาม รอยแตกบนผนังขยายกว้างขึ้น ความมืดคลืบคลานออกมาเหมือนควันหนาทึบ ในควันนั้นมีเงาร่างบิดเบี้ยวโผล่ขึ้นวับไปมา บางเงามีแขนยาวผิดปกติ บางเงามีดวงตาเรียงรายเต็มใบหน้า หญิงสาวมองเพียงชั่วครู่ก็รู้สึกหัวใจบีบรัดจนแทบหยุดเต้น สิ่งนั้นสิ่งที่เกิดจากท้องของเธอเงยหน้าขึ้นส่งเสียงคำรามอีกครั้ง เสียงนั้นลึกและก้องสะท้อนเหมือนมาจากใต้ดิน แรงสั่นสะเทือนทำให้โคมไฟตกลงมาชนพื้นแตกกระจาย เศษแก้วกระเด็นบาดแขนขาของเธอจนเลือดไหล แต่เธอแทบไม่รู้สึกเพราะความเจ็บปวดในใจรุนแรงกว่าหลายเท่า หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสวดเสียงคำรามเสียงฝนผสมปนเปกันจนกลายเป็นความโกลาหลเธอพยายามเปล่งคำพูดออกมาด้วยเสียงแหบพร่า ไม่นี่ไม่ใช่ลูกฉันไม่ใช่ของฉัน สิ่งนั้นหยุดนิ่งชั่วครู่ มันก้มศีรษะเล็กน้อยราวกับฟังคำพูด จากนั้นริมฝีปากฉีกยิ้มกว้าง รอยยิ้มเดียวกับแฝดพี่และแฝดน้อง และเสียงที่ไม่ควรเป็นไปได้ก็หลุดออกจากปากของมัน เสียงทารกหัวเราะแต่บิดเบี้ยวต่ำลึกจนเส้นเลือดในกายเธอเย็นเยียบ แฝดทั้งสองหัวเราะตาม เสียงทับซ้อนกันจนห้องสั่นสะเทือน ทั้งคู่หันมองหญิงสาวที่กำลังหมดแรง ก่อนเอ่ยพร้อมกันราวกับเป็นเสียงเดียว เจ้ามอบชีวิตให้มันแล้ว ตอนนี้เจ้าก็ต้องมอบวิญญาณด้วย หญิงสาวเบิกตาโพลง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก เธอพยายามดิ้นเฮือกสุดท้าย แต่ร่างกายที่บอบช้ำจากการเสียเลือดทำให้แทบจะไม่เหลือเรี่ยวแรงใดๆ ในวินาทีนั้นเอง สิ่งที่คลานอยู่กับพื้นยกตัวขึ้นยืน แม้รูปร่างยังเล็กแต่เงาของมันกลับทอดยาวขึ้นไปถึงเพดาน ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นส่องประกายในความมืด รอยยิ้มของมันเต็มไปด้วยคำสัญญาแห่งความสยอง และมันเริ่มก้าวเข้าหาเธอทีละก้าวช้ามั่นคง ราวกับกำลังจะครอบครองทุกสิ่งที่เธอเหลืออยู่บนโลกนี้สิ่งนั้นก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เงามืดตามพื้นยืดคลื่ไปรอบตัวหญิงสาวเหมือนงูพันธนาการ เธอหมดเรี่ยวแรงแม้แต่เสียงร้องก็เลือนหายไป เหลือเพียงดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง แฝดพี่วางมือบนไหล่ของสิ่งนั้น แฝดน้องยกมือขึ้นราวกับประกาศชัยชนะ เสียงสวดหยุดลงทันที เหลือเพียงเสียงหัวใจของหญิงสาวที่เต้นแรงครั้งสุดท้าย ทันใดนั้นฟ้าแลบสว่างจ้า สายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงบนหลังคา เปลวไฟลุกพรึบเผาไม้ม่านและไม้เก่าๆทันที เปลวไฟสะท้อนในดวงตาสีดำของสิ่งนั้น มันหัวเราะเสียงต่ำก่อนจะหันไปมองหญิงสาวเป็นครั้งสุดท้าย ในรอยยิ้มที่เย็นชา เธอเห็นใบหน้าของแฝดทั้งสองซ้อนทับอยู่บนนั้น และเข้าใจในที่สุดว่าสิ่งที่ถือกำเนิดออกมา ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ปีศาจเพียงตนเดียว แต่มันคือร่างใหม่ที่รวมเลือดเนื้อและวิญญาณของพวกเขาไว้ ไฟลุกโหมแรง ควันหนาทึบกลืนทุกสิ่งในห้อง เสียงสวดเสียงหัวเราะและเสียงคำรามดับสิ้นไปพร้อมกัน หญิงสาวหลับตาลง ความอบอุ่นจากไฟค่อยๆกลืนความหนาวเย็นของเลือดและความกลัว หัวใจเธอเต้นเบาลง เบาลง จนเงียบสงัด รุ่งเช้า บ้านไม้เก่ากลายเป็นเถ้าถ่านดำ ไม่มีร่องรอยของร่างแฝดทั้งสอง ไม่มีแม้แต่กระดูกหรือเถ้าธุลีของหญิงสาว ผู้คนในหมู่บ้านพบเพียงรอยไม่เป็นวงกลม ตรงกลางวงมีรอยเท้าเล็กๆสีดำไม่ติดพื้น รอยเท้าที่เรียงเป็นทางมุ่งหน้าสู่ป่าลึกที่ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปอีกเลย